โอ้ฟอร์ดค่ะ สตาร์ทติดแล้ว จอดมาหลายเดือนเลย นะคะ เปลี่ยนอะไรไป ชิ้นสองชิ้น ใช้ได้แล้วนะคะ เกียร์ดี เกียร์ เบรกมือใช้ได้ สตาร์ทชึ่งเดียวเลยอะ่ะ เจ๋งมากค่ะ จัมแบตเตอรี่ค่ะ แบตลูกนี้ซื้อมาใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ตอนนี้ต้องมาจัม นะคะ คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลดเหลือ 20,000 ขับกลับบ้านได้เลยค่ะ อาจจะมีเสียงดังต๊อกแต๊กบ้าง พวก ช่วงล่าง เดี๋ยวจะลองขับดูนะคะ